แปลงที่ฉีดน้ำผสมปุ๋ยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งหัว หัวงามครับ นี่หัวมันพี่น้อง หัวกันยาวครับผม เที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้าย แต่ว่าบ่หลายหรอกครับ บ่เต็มรถหรอก ก็รวมๆ กันแล้วก็ได้ประมาณ 6 ตันครับผม แปลงนี้ ฉีดน้ำผสมปุ๋ยยูเรีย แล้วก็รองพื้นปุ๋ยคอกครับผม เอาปุ๋ยคอกมารองพื้น มันแปลงนี้ก็ มันแปลงนี้ได้ประมาณเกือบสิ 2 เดือนแล้วครับผม ฮอดวันที่ 30 นี่ก็ 2 เดือน ถืกฝนเกือบซุมื้อครับผม หญ้าขึ้นเต็มอยู่ ยังบ่มีเวลามาเอา ผมสิบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเด้อพี่น้อง ผมสิใส่จอบครับผม บ่ซั้นก็เอาเครื่องตัดหญ้านี่ อันนี้เอาเครื่องตัดหญ้าใส่ใบถาก ปั่นเอาพี่น้อง ถืกฝนก็ขึ้นมาอีกแล้ว หญ้าก็เริ่มขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าข้างในมันยังบ่ทันได้เอา อันนี้รองพื้นแกลบ แกลบกับขี้หมูครับผม แต่ว่าใส่บ่เต็มดอก ก็ยูเรียมาหว่านอีก หว่านทับอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าปุ๋ยคอกมันบ่พอครับผม ก็งามอยู่พี่น้อง ปีนี้ ปีกายนี่พี่น้อง ปีกายนี่ท่วม มันก็บ่ท่วมหรอกครับ แต่ว่าดินมันอมน้ำเนี่ย เน่าหมดแปลงนี่ ได้ตันกว่าบ่แปลงนี่ แต่แปลงนี้ไร่กว่าอยู่ครับผม ประมาณไร่หนึ่งงาน ต้นหญ้า หญ้ากับมันแข่งกันแล้วพี่น้อง มันก็เหลืออีกอยู่ที่ห้ากองครับผม เดี๋ยวมันขึ้นรถแล้วก็เอาไปลง ลงแล้วก็สิมาตัด ตัดข้าวต่อครับผม ข้าวก็ตัดบ่ทันแล้ว หญ้าก็งามพอหญ้าพี่น้อง ครับผมพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวมันขึ้นรถก่อน เดี๋ยวได้จักตันเดี๋ยวสิมาบอกอีกทีหนึ่งครับผม หลังจากขึ้นมันแล้วเอาไปลงแล้ว เอามาต่อครับผมพี่น้อง หลังจากที่ผมเอามันเที่ยวสุดท้ายไปลงนะครับ บางหันนี่ก็ได้ 700 กว่าโลครับผม ทั้งหมดก็ได้สี่เที่ยว เที่ยวที่ห้านี่บ่เต็ม ได้ 700 กว่าโลครับผม รวมๆ แล้วก็ได้ 5 ตัน 210 กว่ากิโลครับผม มันเนื้อที่บ่ฮอดไร่ครับผม ขาดอีกน้อยหนึ่งพี่น้อง วัดแล้วเมื่อวานนี่ก็ขาดอีกบ่หลายครับผม อีก 10 กว่าตารางวาฮอดไร่ มันก็ได้ 5 ตันกว่าอยู่ ก็ถือว่าคุ้มครับผม เพราะว่าบ่ได้ลงทุนอิหยังหลาย ปุ๋ยก็หมดบ่หลายครับผม ผมใส่ยูเรีย ช่วงฝนตก ช่วงวันที่ 30 เมษา ผมก็ยูเรียมาลงครับผม เอามาฝัง ฝังได้น้อยเดียวพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าบ่ได้ ต้นมันมันสูง ก็เลยหยอดเอา หยอดเอาระหว่างต้น เท่านั้นแหละครับ แล้วก็ปล่อยเลย ทีนี้ดินมันก็เริ่มเปียก เริ่มอมน้ำแล้ว ก็เริ่มมีเน่าแน่อยู่ แต่ว่าบ่หลาย ครับผม คลิปนี้ก็สรุปได้ 5 ตันกว่าครับผม ได้ 5 ตันกว่าพี่น้อง เนื้อที่ส่ำนี้แหละนี่ นี่ส่ำเห็นนี่แหละ นี่ แล้วก็ไปหาคอกงัวครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ยังอีกป่าหนึ่งอยู่พุ้น พุ้นทางทิศตะวันตกพุ้น ไกลๆ พุ้น นั่นก็เริ่มสิเน่ากันแล้วครับผม เพราะปลูกไล่ๆ กัน